ค่ะใช่แล้ว
ค่ะ ว่ามาในธีม
วันนี้มาในธีมแบบว่า glam glam หน่อยค่ะ
หันหลังหน่อยค่ะ
ไม่น่าจะเห็นนะคะเพราะว่า ไม่สูงมาก
แต่เต้ย ทำ
อยากให้ยกโต๊ะออก
ทำไมแซ่บป่านนี้คะทำไมแซ่บป่านนี้
มาเออให้เกียรติงานค่ะใช่
ค่ะก็ปังปังนาฬิกาก็ปังปัง
ใช่ค่ะโชว์นาฬิกา
เออ
วันนี้คือจัดเต็มมากค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆทุกคนจัดเต็มหมดเลยค่ะใช่แล้วก็วันนี้ก็จะมีเอ่อศิลปินเกาหลีด้วยใช่
ค่ะได้เจอยังคะซังฮี
ยังเลยค่ะยังไม่ได้เจอ
กรี๊ดไหมคะในใจแบบว่า
ค่ะก็คงเจอก็คงแบบ
เตรียมคำทักทายมาเตรียมคำเตรียมคำทักทายมา
ต้องว่าอะไรนะคะ
อันยองเซโย
안녕하세 요 เด้
ได้แน่
แต่วันนี้
ต้องโบกมือ bye bye ตามสไตล์
ก็เกาอยู่นะวันนี้มีความเกาอยู่นะ ผมผมก็ได้อย่างนั้น
แต่แต่เต้ยไม่ได้แบบบรรยากาศงานแบบนี้นานยังคะแบบแบบคนเยอะๆอะไรเงี้ย
เออถ้างานคนเยอะๆแบบเท่านี้ก็อาจจะแบบไม่ไม่ไม่บ่อยอะค่ะเพิ่งแบบอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็แบบส้มแบบถ่ายละครอยู่สองเรื่องไม่ค่อยมีเวลาแวะมาอะไร
ค่ะ
แต่วันนี้ก็แบบเปรี้ยวแซ่บเลย
สวยขึ้น
ดูแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นลุคนี้เนาะ ไม่ค่อยได้เห็นลุคนี้
ก็แต่งอยู่บ้างนะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้กันหรือเปล่า
แฟนไม่ว่าหรอคะ
เอาเต้ยมีแฟนแล้วเหรอ
เนี่ยคือ
คนคุย
เออคนคุยเขา แล้วเขาไม่ห่วงหรอ คราวที่แล้วบอกว่าเรียกแฟนก็ได้
ไม่ใช่ก็บอกว่าก็แล้วแต่อะไร
อ่า อ่ะงั้นก็เรียก
เอาจริงๆคือยังจริงๆอะอยากแบบเงียบๆก่อนอะไร
ไม่เรียกพี่ไม่ได้
เพราะว่าหมอดูเขาบอกให้เงียบ
อ๋อ
เสร็จแล้วทีนี้ ก็มีแบบโคนันทุกคนแบบฝึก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 ก็เลยเอ้าทำอะไรไม่ได้แล้ว
เต้ยไปดูหมอดูที่ไหนคะ อยากรู้
เหรอคะก็
ครับ
มีเอ่อหลากหลายสำนักค่ะเขาก็จะบอกว่าถ้ามีก็เงียบๆดีกว่าอะไร
จริงๆพอมันถูกเปิดตัวแอบกลัวไหมว่าเอามันไม่ตรงตามที่หมอดูบอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบอุ้ย แต่ก็เออไม่เป็นไรเลยจำเลยเลย
จะเป็นอะไรไหม ได้มีกลับไปถามไหมว่าหมอดูเขาบอกว่าเฮ้ยให้เราให้ให้เงียบแต่มันกลายเป็น มันมันเป็นแบบนี้ไปแล้วค่ะหมอ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูหนูงมงายอ่ะแต่ว่าหนูถาม
แล้วบอกว่าไง
กี่เปอร์เซ็นต์นะกี่เปอร์เซ็นต์เชื่อหมอดู
หนูก็โทรไปว่าเออ มันมันออกข่าวแล้วเป็นไรไหมคะเขาบอกเออไม่เป็นไรหรอก
เออก็ก็เลยเลือกเลือกที่ยังไม่ลงรูปอะไรใด
ก็ยังไม่ลงดีกว่าค่ะเพราะว่าจริงๆเอาจริงๆก็เพิ่งคุยมาแบบสักพักนึงอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบแน่ใจก่อนคือจริงๆความตั้งใจจริงๆแล้วก็คือแบบอยากคุยไปสักปีสองปีแล้วค่อยบอกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ทันโคนัน
ๆเออ
แต่หมอเขาไม่ได้มีแนะนำวิธีแก้หรืออะไรไหมแบบว่า
เออไหมว่าแบบเสริมเสริมดักทางไว้หน่อย
บอกเออเสริมเสริม
ไม่ไม่ได้บอกเออเดี๋ยวนี้มันต้องถาม
หนูเชื่อหมอดูร้อยเปอร์เซ็นต์หนูเชื่อเท่าไหร่เออ
หนูมูมาก
ก็ก็เชื่อประมาณนึงแต่ว่าที่เหลือเราก็ต้องดูตามความเป็นไปได้อะไรอะไรอย่างนี้ด้วย
ค่ะแล้ว
ประมาณอันนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะ
ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หลอกหลอกหลอก
อ่ะเราเชื่อขนาดนี้คือเราก็คือมั่นใจในตัวเขาว่าแบบ
ในอนาคตก็อาจจะแบบ มองการไกลด้วยกัน
คนนี้
ไม่ไม่รู้จริงๆค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับเราก็ต้องทำความรู้จักไปเรื่อยๆ มันก็มีแบบหลากหลายอย่างที่มันต้องแบบปรับหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ก็ต้องใช้เวลาดูไปเยอะ
แล้วเวลาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยคนเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขา มีแบบเรียกเรียกหรือมาขอถ่ายรูป
ๆไม่ ไม่ค่อย
ไม่ค่อยไป
หรือว่า
เออจังหวะได้จังหวะได้จังหวะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยค่ะ เพราะว่าแบบอาจจะ คือเขาก็ตัวเล็กๆเหมือนเตยด้วยก็เดินเดินตอกแตกตอกแตกก็ไม่ค่อยได้มีใครแบบ
อ่า โฟกัส
ใช่ค่ะเลยมองเลยแบบ
จริงๆอยากพาไปแบบกินข้าวกับแก๊งเพื่อนแบบรวมกัน
เจอยังเจอยัง
ยังไม่ได้พาไป
กล้ากล้าพาไปไหมอ่ะ
ยังไม่กล้า
เหมือนเพื่อนเหมือนเพื่อนเพื่อนบอกว่ารออยู่นะรอแบบที่เราพร้อมพาไปเปิดตัวเหมือนเพื่อนเลย
ก็เดี๋ยวไว้พาไปค่ะ
แต่ทุกคนก็เคยเจอแล้วตอนในกองละคร
ใช่แล้วตอนนั้นก็แบบยังแบบไม่ได้พูดอะไร
เดี๋ยวนะคือตอนตอนที่อยู่ในกองละครคือเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าเป็นคนนี้
ไม่รู้ค่ะ
มารู้ตอนหลัง
ไม่มีใครรู้แต่ไม่ได้บอกใครเลยก็แบบเพราะว่า
แล้ว เออ
เอาจริง ๆก็คืออยากจะคุยไปเรื่อยๆให้แน่ใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเออไม่ได้คุยแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ทันแล้วค่ะพูดผิดไปแล้ว
แล้วแล้วเขาแล้วเขา
ไอ้แล้ววันวันวันในกองวันนั้นในกองอ่ะคือเราจะต้องคีปคูลแบบยังไงไม่ให้เพื่อนจับได้เออ
ทำตัวไม่รู้จักกัน
ก็ทำเป็นนิ่งๆใช่เพื่อนก็แบบแซวแซวแซวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเขา
ใช่
แต่
แอบแบบแอบดูแลเราแบบห่างๆอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะวันนั้นไม่แทบจะไม่ได้คุยกันเลย
แต่คืออย่างนี้เต้ยแบบคนในกองอ่ะเผลอแอลไปแล้วบางคนอ่ะ
ค่ะ
มีคนไปแอล หนุ่มหนูแล้วอะไรเงี้ยเขามาเล่าให้ฟังไหมคะแบบ
อ๋อเหรอคะ ไม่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 รู้ค่ะ
พี่แจ็คพี่หวาย
แต่แล้วเขาน่ารักไหมคะแฟนผมน่ารักไหม
<laughs>
น่ารักไหมน่ารักไหม
ก็น่ารักดีค่ะก็น่ารักดี
ค่ะเขาหน้าเหมือนน้องหรือพี่เต้ยนะบางคน
น้อง
มี
เลยอาจจะเออ
ชาย
คนบอกหน้าเหมือนน้องชายบางคนก็บอกหน้าเหมือนเตย
เออ
อ่าเขาบอกว่าคนหน้าเหมือนกันมักจะเป็นเนื้อคู่นะ
เหรอ
งั้นงั้นพี่ย้อนกลับไปถามตอน
เชื่อไหมเชื่อไหม
เออ
เชื่อไหมแบบคนแบบเขาบอกว่าคนหน้าเหมือนกันมันจะเป็น
ไม่หรอกแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องแบบใช้เวลาเรียนรู้กันมากกว่าค่ะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเออเราหน้าเหมือนกันแล้วมันจะต้องอะไรอย่าง
มีคนทักเยอะไหมวันนั้น
ก็มีเห็นในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยใช่
วันนี้เขามาไหมคะ
ไม่ได้มาค่ะ
เขามาถ่ายรูปให้หนูหรือเปล่า
ใครขับรถมาส่งคะ
ไม่ได้มาค่ะแต่ว่าที่มาทุกครั้งคือพี่เซนต์มากับมิวทุกครั้ง
อ๋อ
คือเห็นทุกครั้งวันเนี้ย
เราอยากเราอยากให้มาแบบนั้นไหม
เมาหรือเปล่า
เมา
ล่ะเราอยากให้แบบ
เมามา
นางพี่เซนก็จะแบบว่า สมมติมิวยืนถ่ายรูปนางก็จะยืนแล้ววันนี้แอบเห็นนางก็ยิ้มไง
เออ
มองภรรยาแล้วก็ยิ้มไง
แล้วเราอยากให้คนของเรามาดูแลเราแบบนี้ไหมคะ
อยากมี moment ไหมคือพอเรายืนเห็นภาพแบบแล้วอยากมี moment
เราอยากขยี้ค่ะเพราะว่าหมอดูบอกว่าไม่ให้พูด
ไม่พูด
เอองั้นงั้นพี่
อ๋อ
เขาว่าเขาอาจจะกำกำกับภาพสวยก็ได้นะเขา
ย้อนกลับไปถามว่า อืม
เขาได้ถ่ายสวย
จะดูงาม
เดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปถามที่พอบอกว่าหมอดูแบบว่าถ้าเงียบเงียบอ่ะมันจะดีอะไรเงี้ยแต่พอมันสึกก็เลยอย่างเงี้ยมันมันมีผลต่อ
ทำให้รู้สึกสะดุดหรือว่าแบบเอ๊ะ ความเอ๊ะออก
ถ้าเอาจริงๆอ่ะด้วยความเอาจริงๆไม่เกี่ยวกับหมอดูด้วยค่ะแต่ว่าเกี่ยวกับตัวเองก็คืออยากคุยให้แน่ใจก่อนเพราะว่าเราทำงานตรงเนี้ยไม่อยากมีข่าวแบบคุยคุยเลิกคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็คือไม่ได้คุยกับใครเลยสองปีแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออลองคุยพอมันมีข่าวมาก็แบบยังไม่ค่อยแบบอยากพูดเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่เป็นไร
อันจริงๆเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่กล้าพาไปเจอเพื่อนเพราะอะไรคะกลัวเพื่อนแซวหรือว่ากลัวเพื่อนถ่ายเห็นลงไอจี
เอาจริงๆยังไม่มีเวลาไม่มีจังหวะเลยค่ะเพราะว่าเต้ยก็ถ่ายละครอยู่ด้วยสองเรื่องค่ะ
ได้เจอกันบ่อยไหมคะมีเวลามีเวลาให้กันอยู่
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็นั่นแหละถ่ายละครมากกว่า
ล่าสุด
บ้านที่เขาใหญ่
บ้านที่เขาใหญ่
เป็น
แอบสร้างนี่เมื่อไหร่
ก็ไปแอบซื้อไว้ค่ะด้วยความบังเอิญอะไรเงี้ยแล้วก็ renovate นิดหน่อย
ทำไมถึงใจไปที่นั่นทำไมถึงไปซื้อที่นั่น
ทำไม ทำไมถึงเลือก
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเขาใหญ่เลยเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบทะเลอยากได้บ้านแบบติดทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบังเอิญว่าพูดไว้ว่าเอ้ยถ้าได้เท่านี้พูดเล่นๆอะไรเงี้ยถ้าได้เท่านี้ก็จะเอาอะไรอย่างเงี้ยได้
พอได้
ก็เลย
เออมูลค่าเท่าไหร่บอกได้ไหม
ไม่บอก
ไอ้
ขอเก็บไว้เป็นความลับแต่ว่าไม่แพงค่ะ
แต่คือเราตากอากาศอะไรความตั้งใจ
เป็นเป็นบ้าน
ใช่ค่ะก็ตั้งใจว่าแบบเออจะทำไว้เราไปอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นมุมแบบเงียบๆสงบสงบอะไรเงี้ยค่ะข้างหลังก็เป็นแบบเหมือนป่าๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ชอบอะไร
แต่คือก็ก็สั่ง renovate ใหม่ ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าอันเก่ามากแล้วค่ะมีเหมือนเขาสร้างมาตั้งแต่แบบสมัยตอนที่เต้ยเพิ่งเกิดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับว่าต้อง renovate หมดเลย
เป็นสไตล์อะไร
เป็นสไตล์ไหนไม่แน่ใจค่ะ
เออเอาความชอบของเรา
ใช่ค่ะก็คือเอาที่เราแบบรู้สึกว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเออมันสบายเราไปแล้วเราได้ relax
ใกล้เสร็จแล้ว
ไม่ว่าน่าจะต้นปีหน้าค่ะน่าจะได้แบบไป
อยู่จริง
ไปพักไปอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ
ๆโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ดาราสาวถอยหลังนิดนึงค่ะแล้วก็อินเสิร์ต
ได้